ฉันให้นายกลับมา
ได้ยินว่านายเรียนที่เมืองนอกใช่ไหมอ๋อได้ยินว่านายน่ะเรียนโรงเรียนชนชั้น
ดื่มกันสักหน่อยนะ
ชนชั้นสูงงั้นเหรอ
สูง
มามาดื่ม
นะ
ดื่มเยอะๆเลย
ได้ยินว่านายเล่นกอล์ฟดีมากพาฉันไปดูสนามกอล์ฟส่วนตัวของนายบ้างได้ไหมล่ะ
เก่งจัง
อ๋อเหรอมีสนาม
กอล์ฟ
กอล์ฟเหรอ
กอล์ฟด้วยเหรอเนี่ย
นะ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 
ที่บอกพวกเธอว่าอะไรกัน
ชกฉวยโอกาสให้ดีฉันช่วยนายได้แค่นี้ล่ะ
มาดื่มดื่ม
ว้าวดื่มเลยดื่มดื่ม
หมดแก้วเลยนะ
ดื่มเยอะๆเลยนะ
ดื่มเก่งจริงนะแข็งเชื่อฟังเชื่อ
งั้นล่ะ
น่ารัก
ฟังน่ารักเกินไปแล้ว
เก่งมาก
นี่
เขามีกล้ามหน้าอกแล้ว
ว้าว
มีกล้ามหน้าอก
แน่นเปล่า
เป็นมัดมัดเชียว
ตื่นเต้นจัง
แน่นมากเลยอ่ะดีจริงๆอ่ะ
ใช่
แบบนี้ดีชอบ
แข็ง
เขามีกล้ามหน้าอกด้วย
พอแล้ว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 
นี่มาฉันช่วยนายถอดเสื้อ
อย่าดื้อนะ ไม่ต้อง
เฮ้ยไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนไม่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 ดื่มแล้วไม่ดื่มแล้วไม่ดื่มไม่ดื่มเฮ้ยพอพอพอ
เดี๋ยว อย่าแข็ง อย่าอายไปเลย
หยุดหยุดหยุด
สนุก
ดื่มหมดพวกเราช่วยนายเอง
เก่งมากเลย
นะ
งั้นแหละ
เยี่ยม
เฝิงเป่าเป่า
ขอแป๊บ
เธอเห็นฉันเป็นอะไร
ดูเหมือนแป๊บเดียวจะเมาแล้วนะเนี่ย
นายมันสมองกลวงนายดูเบ้าหน้าของตัวเองบ้างสินายโง่ขนาดไหนถึงได้เชื่อว่าคนแบบตัวเองจะมีผู้หญิงมารุมล้อมถึงที่
ดื่มอีกหน่อย
ฉันไม่เคยเห็นคนซื่อบื้อเท่านายมานานแล้ว
คงจะร้อนนะ
ไปให้พ้น
เอ้า
ต้องเสียงดัง ทำไมเป็นเนี้ยยังดูเรียบร้อยอยู่เลย
เป็นอะไรไปนั่นน่ะสิ อยู่ๆเป็นอะไรเนี่ย
ห่อหุ้มฉันไว้แบบนี้ แต่ในความจริงในสายตาเธอ ฉันยังเป็นขยะที่ไม่มีใครชอบ ใช่ไหม
ทำลายตราสั่งห้ามทิ้งนี่ไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการหรอกเหรอ
เฝิงเป่าเป่า เกมนายและท่าฉากนี้จบลงแล้ว
นายพูดอะไร
เมื่อก่อนปู่ของฉันให้ฉันเก็บตัว เพราะเขาไม่อยากให้ฉันเหยียบเข้ากลุ่มคนเหนือมนุษย์ ฉันจึงเชื่อฟังปู่เก็บงำมาหลายปี ตอนนี้ฉันเปิดเผยแล้ว เก็บงำก็ไร้ความหมาย แถมฉันยังพบว่า ยิ่งฉันเป็นหลานชาย พวกเธอก็ยิ่งคิดว่าฉันเป็นหลานชาย
กลับมา นายรู้ไหมว่าถ้าเดินต่อไปข้างหน้าจะมีจุดจบยังไง
ฉันรู้ เฝิงเป่าเป่า ฉันสู้ไม่ชนะ ฉันก็รู้ว่าเดินต่อไป แม้แต่ชีวิตฉันอาจจะไม่เหลืออยู่ แต่หากฉันไม่เดินต่อไปแล้วก็ ศักดิ์ศรีของฉันก็สูญหายที่นี่แล้ว ฉันรู้สึกว่าการแข่งครั้งนี้น่ากลัวกว่าจะเอาชีวิตฉัน
กลับมา กลับมา
我们跌落在这个世界的第几个维度？沉溺在时间之海，
กลับมา ฉันให้นายกลับมา
日出，日落，现在，未来。